เจอกันช่วงบ่ายๆนะครับผม
มาอีกหมอนัดมาอีกจ่ายอีกค่ะ
สวัสดีนะครับ
ภาษาเสร็จสักนั้น พี่ผู้นั่งคิดหลายพี่ก็ตกหนีว่าเป็นเจ้า
ผู้การหนัก ผู้การหนักและยังไม่ได้ลงแคะเลย แต่ขอให้แคะสองรอบก็เออให้มันรู้สึกแบบอืมเออ
พี่ไม่ได้เจอหมออีกหลายรอบอยู่เพราะว่าต้องเคลียร์จริงๆถ้าจะเคลียร์เส้นไม่หมดเส้นในมันจะเป็นลักษณะนี้ เข้ามาเฮ้ยเพื่อนมามามา
มันชวนกัน
ถ้าเคลียร์เคลียร์ออกได้สาม มันก็เหมือนกับคาอยู่หนึ่ง ทีเนี้ยเอาไงอ่ะมันก็ชวนใหม่นะสิ
มันชวนกันเข้ามาบ่
มันชวนใหม่
กูบ่ไปมึงที่นั่งไป
เอาไปเคลียร์
เฮ้ย มึงรอกูด้วยมึงรอกูด้วย
เป่าไปอย่าเป่าไปมันเป็นหมู่กันก่อน
เออมันเป็นมูกันก่อน ไม่เกินสามเดือนเดี๋ยวจะก็เป็นอีก อย่างเงี้ยถ้าไม่เคลียร์ไม่ให้หมดนะจะบอกโอ๊ยไปแล้วก็บ่เศร้าคือเก่าแล้วนี่อ่ะก็เหมือนกันเหมือนเดิม
โอเค จะได้รู้เพราะว่าจะได้ไม่จะได้ยังไม่
อย่าเพิ่งกลับบ้าน
จะจะจะได้ยังไม่กลับสมุทรปราการ
ใช่อย่าเพิ่งกลับไปหาผัวอยู่นี่ก่อน
ว่าว่ากลับไปดอกว่า แต่ว่าหน้าที่
ทำไมผู้หญิงถึงเป็นเส้นในมากกว่าผู้ชายรู้ไหมคะ ไม่ใช่เกิดจากแรงกระแทก ผู้หญิงจะได้รับแรงกระแทกมากกว่าผู้ชาย
เป็นขอดแน่อย่างแน่หลายอย่างหลายแนว
อ่าแล้วก็ใช่ใช้แรงแล้วก็เพศสัมพันธ์ค่ะผู้ชายจะเป็นเส้นในน้อยกว่าผู้หญิงผู้ชายเป็นสามคนผู้หญิงเป็นเจ็ดคน
ฟังนะครับ ทำไมผู้หญิงถึงเป็นเส้นใน
ค่ะ ถ้าเจอเส้นในในผู้ชายหมายความว่าแรงกระแทกหนึ่งขับรถสิบล้อขับรถไถอะไรอย่างเงี้ยค่ะแรงกระแทกแต่ผู้ชายจะเอาออกเร็วกว่าผู้หญิงมากๆกูคาดว่าผู้ชายเนี่ยถ้าเป็นเส้นในนะ
ก็เอาไปแรกรับ
เจ็ดวัน ไม่ถึงสิบวันอย่างเงี้ยค่ะจะออกเลย
มันเป็นข้างเอา
นะครับ
คนเก็บมาหลายอย่างหลายแนวมันก็เลยเป็นแบบว่า
ก็คงจะ รู้นะครับว่าส่วนมาก
โอ้ยทนไป
ผู้หญิงที่เป็นเส้นในเนี่ย
นี่ขนาดนี้ยังบอกว่า
เกิดจากการกระแทกนะครับ
กูเนี่ยตายเพราะกู ทำกับข้าวจริงๆเนี่ยโคกมึงอยู่ที่กูก็หนักตาก็หนักเปลี่ยนกูเลย ไปซื้อโคกเองโคกหน่อยแค่นี้เนี่ยโคกกินมันซื้อโคกเขาดิ
เออ หาหมองนอนมาได้ละบาดนี้ เอาเตียงเพิ่น เตียงเพิ่น
เอาเตียงผู้ใหม่มาใหม่
เตียงผู้ไม่มาดิ เตียงมาเตียงอีพร
มาจากกรุงเทพมหานครนะครับเพิ่งมาถึงนะครับ
ใช่วัดใช่วัด
พี่เสื้อขาวนะครับผม ยินดีต้อนรับนะครับผม อย่าไปหานอนเตียงเพิ่นเด้อ เอามีคนจองแล้วเด้อ นี่มันไรขายุ่งอยู่เตียงผมนี่ อืมแล้วก็ได้ประคบน้ำแข็งนะครับ
จะต้องไปกินข้าว
กี่โมงแล้วนี่กี่โมงแล้วนี่สามโมงครึ่งหรือยัง
เกือบแล้ว
สามโมงจะครึ่งแล้ว
แสดงว่าถ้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 าเราเป็นนานเราจะเข้าเส้นในเนาะ
อืมอีก เดี๋ยวสี่โมงก็ประคบน้ำแข็ง เกือบสี่โมงนั่นแหละ แล้วประคบน้ำแข็งอีกรอบหนึ่งแล้วก็กินข้าวอาบน้ำนอน
หรือว่าข้างใน
เดี๋ยวคืนคืนนี้คืนนี้
แต่ว่าเจ้านี่ให้ได้ข่อยย่อตัวลงข่อยภาพเลยเด่นนี่จึ๊กเลยคือเจ็บแห้ง
ของเจ้าก็ได้เส้นง่ายของเจ้าเขาบอกของเจ้าสองคนเอาออกง่ายมีของคอย
เขามานี่
อืม
ออกยาก
ผมบอกแล้วว่าเจ้าสองคนนี่แต่ยืดเส้นให้ได้ มันมันมีผลเด้มือนี่หวังผลได้เลยเด้
ยืดอยู่
อ่า
เขาคอยคอยคอยเฮ็ดได้หมด
ก็ยืดยืดเด้
อืม
คอยเฮ็ดได้หมดแต่ว่า
มือแรงมือแรงมือแรงนี่จัดหนักเลยอีกมือแรงเนี่ย มือแรงนี่จัดหนักอีกก่อนนอนหนักๆเลย
คอย คอยยืดได้คอยเฮ็ดได้คือถาแต่ว่าน้อยมากแต่ว่าก็พอได้อยู่แต่ว่า แต่ว่าเส้นบ่ได้เอาออกง่ายๆ
นี่นี่นี่เพิ่นสิเป็นสิเป็นเพิ่นสิเป็นคือข่อยเพิ่นสิเก็บปวดหลังแล้วก็มามาเข่า
อ่าหน้าขา
ต้องรอดูต้องรอลุ้นพรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวก็รู้ว่าจะเป็นอะไร
เราคุณหมอ
แต่ว่าเนี่ยมามาพักมาพักเส้นเนี่ยได้เปรียบ จะไม่เหนื่อยพรุ่งนี้ จะมีแรง จริงได้ยืดเส้นด้วย คืนนี้ก็พายืดเส้นอีก
ถามคนนี้ก่อนเอายาความดันมากี่แผง
ได้เปรียบเขา
เยอะไหม
<laughs>
เอามากี่แผงเนาะประมาณสองแผง
ของคอยเหลือสามเม็ด
ผมก็ละสามเม็ด
นะ มีมีบอกเออมีมีจะได้บอกของของคอยเหลือสามเม็ด
แล้วเอามาสองแผงมั้งว่าไม่เกินยี่สิบวันมั้งในคิดใจ
สองแผงค่ะ มาถึงดอกประมาณสิบกว่าวัน
ก็
ประมาณครึ่งเดือน
ก็ก็ก็รอรอลุ้นก่อนว่าจะเป็นอะไรว่าจะเป็นเส้นอะไรจะเป็นเส้นธรรมดาหรือว่าอะไร พรุ่งนี้นะครับไม่เกินครึ่งชั่วโมง ได้คิวแรกแน่ๆเลย
คุยกับหมอเฮ็ดงานก็ทรมานตัวเจ็บ
ก็เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับเพิ่งมาถึงนะครับ เป็นคน ไทยใหญ่นะครับ
นี่ไปเปลี่ยนเนี่ยไปทำงานอุบลอ่ะทำงาน ตกแต่งภายในอ่ะยกบาน
โอ้
บานมีกระจกอ่ะ
อ๋อ
คอยบ้านนอนหัวสูง
เป็นอย่างนั้นไงถอดออกจากแบบว่าบ้านมันอะอยู่
คอยไม่ชอบนอน
ครับ
แล้วทีเนี้ยเขาทำสีใหม่
หัวสูง
อ๋อ
ทำสีใหม่แล้วก็ยกไป
โอ้
ออกเนี่ยมันก็เลยปิดตั้งแต่ตอนนั้น
ใช่
อื
เริ่มจะลอยจะลอย
ม เป็นกี่ปีนะครับนี่
เดี๋ยวนี้ข่อย แห้งแบบแห้งเป็นแห้งแห้งนอนสูงแห้งแบบ
ตั้งแต่ ที่ว่าตอนนั้นมันยังไม่เป็นหนักอะนะ
นอนบ่หลับอ่ะนะ เอาเอานู่นเอานี่มารองหัว
แต่ที่มันเป็นหนักมันก็ประมาณสองปี
ก็เลยคิดว่าเป็นโรค
สองปี แสดงว่าสะสมมานานนั่นนะ
นอนหัวสูงไปหรือเปล่า
ใช่ แต่ว่ามันเป็นตั้งแต่สองพันยี่สิบสอง
โอ
เป็นได้ทุกอย่างเลยแล้วนอนหัวสูงเนี่ย
้ แม่เจ้าเป็นตั้งแต่สองพันยี่สิบสอง
แต่ว่ามันไม่เป็นหนักเลยมันเริ่ม
มันมัน
เพราะว่าเรายังทำงานได้เรื่อยไงรู้สึกว่าไม่เป็นหนัก
ใช่เพราะว่าร่างกายร่างกายเรายังแข็งแรงอยู่แต่ตอนนี้
ใช่
นอนได้อยู่
มันเป็นตามวัยแล้วครับ
ถ้านอนเนี่ยว่าเป็นหยัง
เออมันก็มันก็จะออกมาตามวัย
เป็นยี่สิบสอง
แต่ว่าก่อนก่อนที่มา
ตั้งแต่พศยี่สิบสอง
กูเป็นสี่สิบเพิ่นเป็นยี่สิบสอง
ปวดมันเป็นร่อง
เออโอ้โห
มันลองทำตรง
ก็เป็นอาการที่สะสมมานานนะครับ
เหมือนเป็น
สะสม
สะสมมานานนะครับ
ช่วงโควิดหนักๆนั่นน่ะ
เออ
เริ่มตั้งแต่ตรงนั้น
สองพันสอง
ข้อผมนี่ตึง
เป็นปีสองพันสอง
ข้อผมนี่ตึง
โควิดยังไม่นานประมาณ สองปีสามปี
เออ ปีแล้วห้าปีแล้วมั้ง
ใช่สี่ปีห้าปี
สามสี่ปี
อ่านี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงบ่ายๆนะครับ เก็บมาฝากกันครับผม ช่วงบ่ายๆอีกสักหน่อยแล้วก็ อย่างว่านะครับประคบน้ำแข็งเหมือนเดิมนะครับ ประคบน้ำแข็งเสร็จก็ทานข้าวเย็นกันนะครับทานข้าวเย็นกัน แล้วก็จะมีการยืดเส้นยืดสายก่อนนอนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมครับผมแต่ว่าไม่มีการรักษาเท่านั้นเองนะครับ ไม่มีการรักษาครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดของคุณหมอนะครับ เป็นวันหยุดของคุณหมอนะครับผม พี่ๆทีมงานก็ยังมาครบทุกคนนะครับ เพราะว่าต้องมา
น้ำมันอีหยัง
ดูแลผู้ป่วยนะครับ เพราะว่าผู้ป่วยมีเยอะนะครับ ผู้ป่วยมีเยอะ ป่วยมีเยอะนะครับผม ไว้
มันจิ๋วรอลื่นเนี่ยท่า
ติดตามกันต่อนะครับผมเราจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับผม ว่าเป็นยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบคลิปด้วยเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ